สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรั้ว HU รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในรั้วและรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ค่ะสำหรับวันนี้เราจะนำคุณผู้ชมไปลัดเลาะรอบรั้วแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ในวันที่ 27-28 ตุลาคม 2554 คณะผู้บริหาร คณาจารย์ ได้เข้าร่วมในโครงการ Synergy HU Champ Leader ณ สวนจักรพรรดิรีสอร์ท อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการสร้างทัศนคติในการทำงานเป็นทีม การร่วมมือร่วมใจระหว่างบุคลากรด้วยกัน และมีจิตสำนึกรักองค์กร เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงาน โดยมีกิจกรรมร่วมมือต่างๆ มากมาย อาทิ การฟังการบรรยายจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ โดยดร.ประพลสุริวงศ์
ทุกๆประสบการณ์นะครับที่ทุกคนได้ จากการที่ได้คิดร่วมกันทำงานด้วยกันทำอาหารทานด้วยกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันเนี่ย นะฮะอยากฝากว่าเก็บความรู้สึกดีๆเหล่านี้ นะครับภาพในการทำงานร่วมกัน ความเอื้ออาทร ความมีไมตรีจิตที่ดีต่อกัน ความไม่ถือเขาถือเราเนี่ยนะครับนำสิ่งเหล่านี้นำกลับไปใช้ในการทำงาน แล้วนั่นแหละครับคือสิ่งที่เรียกกันว่า as a team เพราะ as a team นั้นต้องทำไมฮะต้องทำให้ more fun and more friend นะครับอย่างที่ท่านอธิการท่านวิทยวัฒน์ท่านได้บอกนะครับว่า more fun and more friend นั่นแหละครับเป็นเรื่องที่สำคัญ เราไม่สามารถทำงานด้วยคนเดียวได้ เพราะฉะนั้นทีมที่ดีก็ต้องเป็นทำงานแบบ working together หรือทำงานร่วมกันที่ดีนั่นเองครับ
หลังจากเต็มอิ่มกับความสนุก ความมันและความฮาแบบไม่ไร้สาระกันแล้ว ก็ได้เวลาสร้างทีมด้วยกิจกรรม Fire Rally ที่ได้ทั้งความสนุกและแฝงไปด้วยคติและแง่คิดต่างๆของกิจกรรมทุกๆกิจกรรมย่อย ตั้งแต่ความรักกัน ความสามัคคี ความไว้วางใจ การวางแผน รวมถึงการทำงานร่วมกันเป็นทีม แม้ว่า Fire Rally จะทำเอาทุกคนต่างก็ทั้งลุ้นทั้งแหงไปตามๆกัน แต่ไม่ว่ายังไงทุกคนก็ยังยิ้มได้และยิ้มสู้กันอีกด้วยล่ะค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างสีสันพร้อมเรียกเสียงฮาให้กับชาว HU แชมป์ไม่น้อย นั่นก็คือ The Star of HU Got Talent โดยได้รับเกียรติจาก 3 commentator พิเศษ เป็นใครกันบ้าง เราไปดูกันค่ะ ถือได้ว่าโครงการ Synergy HU Champ Leader เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งทำให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกันอย่างมืออาชีพ และยังเป็นการปลูกฝังให้บุคลากรทุกท่าน
ก่อนที่
รักต่อองค์กรหน่วยงาน และพร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพของตนเอง
เรา
ให้สอดคล้องกับภาระงานที่รับผิดชอบด้วยค่ะ
กิจกรรมในครั้งนี้ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ โดยเฉพาะการเป็นผู้นำที่ดีนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ได้แก่การฝึกการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบนะคะ การเรียนรู้การทำงานเป็นทีมเพื่อให้ทีมแข็งแรงที่สุดนะคะ การตั้งใจนะคะทำทุกอย่างด้วยใจนะคะ แล้วก็การเรียนรู้การประสานงานเพื่อให้งานออกมาดีเยี่ยมที่สุดด้วยนะคะ นอกจากนี้เราก็จะได้เรียนรู้เรื่องการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะ
รายการรอบรั้ว HU ก็หมดเวลาลงแล้ว ในครั้งต่อไป ทางรายการจะลัดเลาะรอบรั้วนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ทีมสตาฟครับท่านต้องส่งลูกโป่งนะครับทีม
รมในหลักสูตร Synergy HU Champ Leader นะคะของม.หาดใหญ่ ก็มีความรู้สึกประทับใจหลายอย่างนะคะ ทั้งในด้านของการที่ได้รู้จักกับเพื่อนๆมากขึ้น บางคนเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พูดคุยกัน ก็มีโอกาสได้ทำงานเป็นทีมร่วมกัน และร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมสนุกสนานด้วยกันนะคะ